Hi girl วันนี้มาพบกับอลินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอลินมี item ใหม่สุด exclusive มาฝากทุกคนค่ะ นี้เลยค่ะ
เฮ้ยพี่เอลินไลฟ์แล้ว ไปกดตะกร้ากัน
แต่อุ๊ยเวลาหมดแล้วอะค่ะ พบกับอลินได้ทุกวันพุธเวลา6โมงแลง See you again next time ค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย นี่ชีวิตเราจะขายแค่ครีมกับเซรั่มนี้หรอ
នឡាប់មកស្រុកមកស្រែខ្លាមេចាស់ហើយមកមើលមេខ្លានៅមកកាយូរហើយ
ไหนๆก็ไม่ได้กลับบ้านมานานละ เดี๋ยวหาโอกาสกลับไปแล้วกัน
มองมองมองจอจอน
เฮ้ยเฮ้ย บอกรักวิโนตัวเองหนู
มันเด้งเตะปะโอน
เจ้าตะมกีตา
ตะ นี่นี่ ชิโมสเดย
นี่พี่พูดภาษาเขมรเขาฟังออกไหมก่อน
Where are you going อ่ะ พวกยูจะไปไหนกัน
พวกเราจะไปดูเบ็ดที่พวกเราใส่ไว้
ว้าว it's so amazing อลินไปด้วยได้ไหมคะ
งั้นเราไปด้วยกันไหมล่ะ
ได้อลินว่างพอดี
น้องนี่เป็นสาวสะเรน เป็นคนสุรินทร์ละถิ่นเมืองช้างใหญ่
โอ้ยไม่ได้ไปแล้วแม่จะด่าไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เฮ้ยพวกเธอดูนั่นดิ พวกเขาจับปลาด้วยแหละ
ไหนไหนไหน
นู่นทางนู้น
แล้วเราจะเอาปลาขอไปทำอะไรกันดีล่ะ
นั่นสิ เราลองเอาไปต้มดูไหมล่ะ
งั้นเราพาไอรินเอาปลาขอไปทำอาหารที่นาแม่เราไหมล่ะ
ไปกันเลย
Hi girl วันนี้มาพบกับอารินอีกแล้วนะคะ
เฮ้ยพวกแกพี่ไอรินไลฟ์แล้ว
เฮ้ยพี่ไอรินกินอะไรทำไมน่าอร่อยจัง
ไหน บ้านต่างจังหวัดพี่ไอรินทำไมน่าอยู่จัง
อันนี้เขาเรียกว่าแกงอะไรเหรอคะ
ต้มปลาค่อใหญ่
โอ้ต้มปลาค่อใหญ่ อุ้ยรสชาติเป็นไงอารินขอชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะร้อนๆนะคะ เป่าด้วย
อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
อร่อยแน่นอน เชื่อใจได้
ค่ะ
นี่ค่ะ อือหือ
เป็นไงบ้างคะ
รสชาติอร่อยมากเลยค่ะคุณน้าต้มปลาค่อใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Oh my god, it's so amazing แถวบ้านอลินไม่เคยได้กินเลยค่ะ ว่าแต่ปลาค่อใหญ่ in Thailand แปลว่าอะไรเหรอคะ
ปลาช่อนใหญ่ภาษาบ้านเราไง
อ๋อปลาช่อนว่าแต่ทำไมพี่ไม่ลองเปิดร้านอาหารดูล่ะคะ
พี่ยังไม่มีทีมสนับสนุนไง
แล้วทำไมเราไม่ลองเปิดร้านกันดูล่ะ
ก็จริงเพราะอลินมีทีมที่ดีเหมือนกัน งั้นเรามาเปิดดูไหมคะ
ได้ ร้านแซ่บอีหลีเฮ้
เฮ้ย ไอรินไลฟ์แล้ว
รู้สึกยังไงบ้างคะในการเปิดร้านอาหารครั้งนี้
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่เรามีร้านอาหารร้านแซ่บอีหลีเป็นของตัวเอง
สวัสดีค่ะ ร้านแซ่บอีหลียินดีต้อนรับ
ซึ่งเป็นการแบบผลักดันเศรษฐกิจของปลาค่อใหญ่ของเราที่เป็นอาหารประจำถิ่น และจะเป็น soft power ให้ประเทศไทยให้กับถิ่นอีสานของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว อีดิเชียสั่งอีกหนึ่งที่ครับ
ร้านแซ่บอีหลียินดีต้อนรับทุกคนค่ะ